ครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูนะครับ นาเนี่ยครับ นาที่ลาดหลุมแก้วนะครับที่เราใช้ใบหยก ใบหยกนะครับใบหยกนี่ครับใบหยกอ่ะไปถ่ายรูปใบหยกให้หน่อยครับอ่าเนี่ยเนี่ยซูมมาทางนี้ครับ เอาละทีนี้ก็ถ่ายมาทางนี้ครับนี่หมอเขียวบ้านโคกนะครับมาติดตามทุ่งนาสวยงามมากวันนี้เราก็เลยนะครับ เนี่ยอ่าเราก็เลยถ่ายนะครับถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปด้วยเนี่ยผมถอนออกมาครับถอนถอนต้นตัวนี้มา รากมันยาวขาวขนาดนี้ <laughs> โอ้ดูเลยครับ อ่าไม่ต้องไปล้างนะครับมันจะได้เติบโตต่อไปดูต้นแข็งนะครับลำต้นนี่แข็งแรงนะครับ ไม่มีเพี้ยแมลงอะไรมากวนทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับถ่ายรูปให้หน่อยครับโอ้นั่นนะกดเลยนะครับกดเลยเนี่ยรากขาวยาวเห็นไหมครับ อ่าเอามาถ่ายใส่หน้าผมหน่อย <laughs> เห็นไหมครับโอ้โหประทับใจมากครับ อ้าวใส่คืนให้เขาครับ ดำนาคืนไงนะครับ อืมอยู่ที่เดิมนะลูกเออเติบโตเหมือนเดิม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นไหมครับ เออนี่ครับพี่น้องเอ้ย สังเกตดูได้เรียบร้อยครับ อ่า แจ๋วครับอ่าโอเคขอบคุณมากรายการหมอเขียวอย่าลืมติดตามเพจนะครับเกษตรอินทรีย์ ปลดหนี้มีตังทำนารวยครับพี่น้องครับ